สง่าสิงค่ะวันเมื่อในวันที่27เหลือโทรศัพท์4ปีซอย25ค่ะนะเอ่อกลางค่ํา7:00น.ค่ะเนาะพบท้องตั้งข้าวป้านั่งอยู่บ้านอันข้าวแต่ๆดูกว่าบ้านเขาคึดตั้งพี่น้องเขาค่ะได้รับเนี่ยโหๆเพิ่นก็กันเนาะย้อนว่าปลูกข้าวมันนําน้ําเนาะเอ่อในคาเอาดีเดอะบิวเวอร์บอยส์คําตางาวของตั้งไว้ให้มาดูหน่อยพี่น้องเขา ดีใจเว้งปังล่องเมืองได้ปอดจันในคณะไนะหวอิงสันกว่ายานะ่อในกาขันไซในะคณะขนะึ้นมาเตเตววานะคะเหมือนตั้งเมื่ออิงไปสันนั่นคณะนะก่อานนั้นนั่นหนึ่งลำในะกาต่างไซหนึ่งลำในะี่ยมีเก่าเหมือนกันะะในค่ะไหวเหออิงสันเย้าวกว่ายานะ่อในขันไซในขึ้นมาเป็นไซหนึ่งลำในเป็นกว่าสองเซนในะคะ่ะเนาะในกอโคหนึงเนะคะ่ะเนาะเย้าก็เขาคาสืบก,กว่าแทีง วันเมินได้ตั้งใหม่นะเมืองมันน่ะเมือโฮมตุนอันอันอยู่นะ่ะเติงมากเกว้ค่ะนะเวงเฉาะหน่ยค่ะเนาะอ่าอันออกน้ำมันลินนนั่นค่ะนะอ่าอันที่นั้นนั่นถึงกว่า45.2ดองดีกรีเซนติเกรสหน่ยค่ะนะตั้งใหม่เนี่ยตอนมีมาเห็บปอกหน่ยค่ะน่ะเมืองมันน่ะไปต้นไปต้นใหม่แั่หน่ายมาเห็บปอกหน่ยค่ะนะปีนะใปนเป็นอันใหม่ฮาใหม่แห้งเหเก้อ ถึงกี่ป่วอตั้มไม้ไว้เตียมไม้ไว้แล้วนั่นขนาดนะปีในไม้เตี่มไม่ว่าในนั่นหนาหอทีเว้งเช่าในถึงกว่า45.2สิบห e ดงีกรีเซนเดเว้งมินปูถึงกว่า43.2ส e บมีกรีเซนดเกรดยิ่หมูถึงกว่า43.1มะเววดังกลางก็ถึงกว่า4ี่ดีกรีเซนเกรดในขนาดอ่าเดินไปตั้งไม้อันหนต้น ยามีมาเห็บปอกเนะื้อปืนเมืองมันค่ะนะปีนี้เป็นไม่ที่สุดน,นะคะวันนะเมืองไต้หวันค่ะล่ะจอมไม่กันลุงค่ะไม่ค่ะเนาะย่าก็มีเทียงข่าวเมื่อใ้จอมจึงอเมริกันคิงต่อ Trump, หน้์ทรัมป์ฮบทบกันตั้งจอมจึงราาัสเซียปลาติมาปูเต็มนะคะนะ,ะลงตาเด็กกึศเนะื้อปังตึกแกยูเครนตั้งราานะัสเซียเนี่ยตกลงในใครกึศ เต๋อฮ่าใครก็ยืดเต๋อฮ่านั่นน่ะนะเขาทำกันจังไหนเนี่ยค่ะว่าที่เขาแล้่พบบกันที่ปังซาบันนามาปปุนเจ้าปบแฟระนซิสคณะอันที่เขาเผาตูมันกว่าเมื่อวานในคันนะในข่าวออกมาค่ะนะ,ะสังเกตว่าอัมเกิดซึ่งจึงเข้าถูกริเฮตซ์หอเข้าเทเฮตต่ดอกซูกว่าเข้าเตะ่ห้ทำแปดกลุ่นชิ้นอันดีสองจุ่มเมืองสูอันนั้นก็ เยงเงินลองกล้าขายนั่นน,ะน่ะน,นะตอนนั้นทรัมป์ก็รัดกว่าจังนั้นเยอะก็คิดตอนนั้นทรัมป์น่ะยังกล้าโคบปาจอมจึงมึงยูเครนเอย่างนั้นะนะงั่นแต่ก็เขาตกลงกันได้โคบทบกันแถวปกหนึ่งอยู่ในคะวะนะดังนั้นแต่โคบทบกันอุบก,กันได้มีหมอกซิพามิเน็ดก็แล้วไปตั้นไล่หัวย่อยมันมากค่ะนะ ข้สข่าวเขาพอตั้นไถ่แค่พังามาก,กก้อยอุดกลุ่มกันเอียงได้กลมไปตั้นไรหุะะ่เนี่ยค่ะเขาตกลงกันด้วยวันนี้ทบกันทางปองหนึ่งอยู่นะคะวะนะในกงองหนึ่งย้อก่อนในเมืองตันังสาลีเนะะี่ยค่ะเนอะเมืองงมตุเมืองม,ม,มันก่องสีซึ่งมันแต่จะเอื้อทาําแปดแต่ต่อเขานำตั้งกินเขาเมื่อจูเนื้อเวงในเนี่ยคะวะนะแต่เอาวันที่เศร้าหาปวนมาเนะะี่ย อันลูกตีเมยอันลูกตีเวียดนามสาลิส่งออกอ่านเอ่อเน้อๆปาป๋าเจนเนี่ยก็อันปันไข่ในคะนะอ่ากึดไว้กูอันกูเมียวตะอันเข้าอันออกนะคะว่านะบ่ตั้งข้าวสารมือซ้ํายอบเนี่ยค่ะว่านะอ่าเขาถั่งเถิมมาเตบันให้อังปิดีแอปหาจึงงานนั่นน่ะเนาะ อย่างไรมันรู้น่ะนะนเพราะในน้ำคันปลาแห้งเด็กกานะงั้นไงนะปลาแห้งปันเด็กกานั่นน่ะนะดินเนี่ยมันออกปลาแห้งปันเราลูกอันนี้นก็คามาลู่ในหูหนึ่งแล<ม>้วกว็เมืองไทยปล่อยเมึกผู้จอยแถมปรแกรมสามอ,ะะอ่ะในค่ะนะอ่าวันเมืนเน่อไหร่ข่าวออกมาลูดีแปงก็โพสต์ใส่ก็ต่างไว้ค่ะนะอ่า ลูกติตับซึกของคุณออคำเหรอปล่อยเมื่อไหรคะนะออกรามที่สามก้ามที่สี่ก่อนนะคะนะเมื่อจอยนะอเนี่ยแต่เดเมื่อจอยแถมแจอยแถมแต่เดเมื่อยอศย,ยาคนมึงอันหอบนื้อเพียงสันเนื้อมันในนั้นนะปล่อยเมื่อก่อนแทงสุกหน,น,นะน,นึ่งเยี่ยวในคณะอันในเลยขาวมันดําไปหันออกก่อนในะหันออกในะขาวไทยด้วยค่ะนะเยี่ยวก็มีมาแทงหูหนึ่งเมื่อในวันที่สิบเจ็ดค่ะนะ แต่บอกมาว่าเมื่อคําว่าวันที่16ข้าวยำหมกเจ็ดคำออกยวนนมค่ะข้าวยำหมกเจ็ดมงหูคำจังไหนกางคําจังไหนเนี่ยค่ะเนื้อเจวิ่งลาเซียวปอกเก่าในคณะนาเหรียญหนึ่งเชนตั้งซอยชิปเป็นกอดที่นั่นในคณะนะี้กนจนจุ่มหนึ่งเขาเมื่อจน,นเนื้อเฮืนอูมหม่องน้อนนั่นค่ะนะ าทางได้ก Four ็เตะเข้าเมื 1, ่อเหเมื่อจวนเหก็ก้นซื้อห้องว่าอู้หมองได้ก็เตเก็ดแขตูมันเหออํานั้นก็เตะเก็ดแขนโคกควางเหได้หูค่ะนะถูกงาเอาแล้วพันธ์่ยค่ะนะตั้งหูเหตั้งมื้อเ่ยค่ะนเหโกให้ไรลูกตายก่อนเ่ยค่ะนะ อ่ำกึ่งก้างลูกตายทางตีก่อนค่ะนะว่ากัว่ามู่องคนหิมเฮินจอยแทมไม่เอากว่าส่งห่องยานั่นอําตั้นขึ้นเลือดมันออกน้ำไหนเะยลูกตายกว่าจ้อตมตังในขค่ะว่าเนก็เปลี่ยนคำว่าคันเอาลาเซิวจวนกันพันกันอันนี้โจนถึงน้เฮินค่นะเนาะกูอันน,นั้ได้ยังโจนจอมตังให้ก่อนฟังใหญ่ๆนำ,นำาคณะบีนน้องเขา,านะมันพัปจ้างจอยพอนอร์มแล้ววันตึกเขา้าเบอมาำหม่ในแลแมนก่อนนะเขาเต็มไปจาเอาพุมพ่อนหางไล อย่าไปอยู่เมากินมางันค่ะนะคัดซอคัดเอยียงเข้เมๆอยู่ในเฮือนเนยอ่าในอกอหน,นึงคะเนาะเดี๋ยวก็ขาวน้ําหนาเนาะตึกกระรโดดงหลายโหเนี่ยขายําค่ะบ่ได้หมดอะ่ะตีเตงมันตะเลตีใจเว้งปังอู้ในะคะเนาะตีกองสีซึ่งมันเขา 7. จอมกิกหลานจันั้นแะคะนะว่าเป็นกตังุน,นแต่ 7. วคะ่งเนะ เจ็ดเจ้าก,กาเนี่ยค่ะนะกว่าหันเงี้ยไวอันเจ้าก,กาเขาเลยสร้างขวัญตีซึกเอ่อเตี๋ยวอีเยอก็่ตีซึกดับซึกจึงไต่ปาดิมาสูงจึงไต่เอสบุปีนนะั่นน่ะนัวหันไวไวมันค่ะวหนะไวสวร้างขวัญที่เขาเฮแล้วกว็าหาเรื่นะองหาเล้าเจ้ากาเนี่ยข่ะวหนะเอ่อเจ้ากาก็ว่าเขาเขาเป็นคนฮอกาเฮยเขายยิบกองกลางมากึดมาตั้งหลาน ในก็เข้ากัดในอะไรก็ดื้อช่วงเป็นขวัญจำจังให้ถือเนี่ยวะนะในข้อก่อนยากิกมันมานน้ำหาเลิ่องในค่ะวันะนั้นในก็ย้อนเป็นฟังถึงพี่น้อ,องวันแดงโห่หนึ่งในค่ะนะ,นะว่าจังนันน้นในก็แน่บนป่าโฮมือจอ,อ้มเป็นผู้ใจแถมจุ้งลูกพื้นในก็ย่อเปิ้ลไหวสามวันสามคืนไปปล่อยในค่ะวันนะใน,ะน,ะนะก็ยอ่อปติเวิงปังอู้งในค่ะ เออพวกนั้นก็จบไปถ่อมน้าพวค่ะน้ามันอ่านเย้าอะไรค่ะนะขาวมันนำหนาต่างๆมนแน่คำแน่คาเดยอนดืมมองแม่ก่อนขนาะดยิ่ง zoom กูโก้กูก้นคาดีเข้ามาถ่อมอ่าแช่นตัวก้นไลค์กูติดตามกูแชร์